สี่ เทคนิคการเลือกซื้อวินครั้งเดียวจบใช้งานได้ยาวๆ การเปรียบเทียบการใช้งานจริงระหว่างวินขนาด เก้าพันห้าร้อย ปอนด์กับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ อย่างไหน ใช้ทนใช้แรงใช้อึด กว่ากันครับ แล้วก็คลิปการใช้งานจริง เวลาเจอหนักๆนะครับในบ่อลึกๆระหว่าง เก้าพันห้าร้อย ปอนด์ กับ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ แบบไหนอึดกว่ากันทนกว่ากันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับผมฉุยไฮวินนะครับ เรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยครับ ว่าระหว่าง อี เก้าพันห้า Fast เจ็ด กับวินขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ในตลาดซึ่งมีตัวเลขค่อนข้างเยอะ ถ้าเรานำไปใช้งานจริงในบ่อเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน อย่างไหนแรงกว่ากันอึดกว่ากันซึ่งในคลิปนี้ลูกค้าเป็นผู้ส่งมาให้ทางเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้งานจริง Hi-Winch อี เก้าพันห้า Fast เจ็ดเนี่ยนะครับ ที่ส่ง มาให้ชมแล้วก็ ผมก็ได้มองเห็นการเปรียบเทียบ ระหว่างวินของ Hi-Winch นะที่เป็น Fast เจ็ดกับวิน ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ทั่วๆไปท้องตลาดที่หลากหลายยี่ห้อครับ มาดูตัวที่หนึ่งครับคันที่หนึ่งก่อนนะครับบ่อเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้คือบ่อเดียวกันนะครับ เป็นวินขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ เอ่อก็คันที่หนึ่งก็ไม่ขึ้นนะครับ คราวนี้ก็มาดูคันที่สองครับท่านผู้ชมครับ คันที่สองนี่ใช้ลอกนะครับท่านผู้ชมฟังเสียงวินนะครับ นะต้องใช้ลอกมาดึงขึ้นมาเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยครับ
ไม่มีไรไม่มีไร ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆมา ไม่ต้องรีบค่อยๆมา ค่อยๆค่อยๆ นิดเดียวเดียวค่อยๆ เดี๋ยวผมไปเตรียมรถผมกันนะ
แม่เสียงแทบจะขาดใจเลยครับท่านผู้ชมครับ เอ่อก็เห็น บอกว่าเดี๋ยวจะย้ายต้นนะที่สูงๆขึ้น แล้วก็เริ่มต้นวินใหม่ ขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นได้ครับ รอดครับตอนนี้มาดู Hi-Winch นะครับในบ่อเดียวกันเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับ สังเกตอยู่สองข้อนะครับก็คือหนึ่ง ว่าได้ใช้รอกหรือไม่นะครับข้อสองก็คือเสียงของวินนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไร ก็เสียงก็ยังคงสามารถที่จะเดินต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องใช้รอกแล้วก็ แรงไปได้ครับครับ ดังนั้นนะครับท่านผู้ชมครับไม่แนะนำให้มองประเทศนะครับหรือยี่ห้อเป็นหลักนะครับขอให้มองที่การทดสอบจริงหมายถึงว่าเดี๋ยวเรามีคลิปวิธีการทดสอบวินที่ดีจริงหรือไม่เนี่ยนะครับสี่คลิปมีสี่ข้ออันนี้สำคัญนะครับจะทำให้ท่านเนี่ยซื้อวินครั้งเดียวแล้วใช้ได้นานๆครับ ท่านผู้ชมครับก็มาถึงสี่เทคนิคการเลือกซื้อวินอย่างไรทีเดียวให้ใช้งานจบและยาวครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงไฮไลท์ที่สำคัญและก็จำเป็นสำหรับการเลือกซื้อวินอย่างถูกวิธีทำอย่างไรให้ซื้อครั้งเดียวแล้วใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ แนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับขอคลิปนะครับ ทั้งหมดสี่คลิปนะครับ คลิปที่หนึ่งนะครับก็คือคลิปผ่าดูขนาดของทุ่นมอเตอร์นะครับเพราะถ้าทุ่นเล็กแรงดึงไม่พอแน่นอนนะครับ คลิปที่สองก็คือเบรกรถล้อตายบนปูนก็คือนำรถเนี่ยนะครับ เชือกของวินเนี่ยนะไปเกาะที่ต้นไม้แล้วจอดรถบนปูนนะครับแล้วก็เหยียบเบรกให้มิดเลยล้อตายทั้งสี่ล้อเลยนะครับแล้วกดรีโมทให้วินลากไปถ้าวินแท้จะดึงได้ห้าตันขึ้นไป นะจะสามารถที่จะลากเบรกรถล้อตายได้แต่ถ้าวินเทียมส่วนใหญ่ได้สามตันสามตันกว่าอย่างนี้ลากไม่ได้นะครับ ข้อที่สามนะครับอันนี้สำคัญไม่น้อยทีเดียวครับแล้วก็ผมมองว่าสำคัญมากที่สุดนะครับก็คือ การแขวนรถ บนต้นไม้หรือบนขื่อครับยกขึ้นยกลงอันนี้ความปลอดภัยนะครับ นะสำคัญมากครับเพราะว่าถ้าเราไปคาเนินเขาลื่นๆไม่ได้เบรกเท้าก็ไม่อยู่แถมเบรกวินก็ไม่มีอย่างนี้อันตรายครับนะคือขอคลิปทดสอบเบรกตัวรถเพราะว่าข้อนี้มาเปลี่ยนที่เราเยอะที่สุดก็คือเปลี่ยนวินยี่ห้ออื่นนะครับ ก็คือเบรกไม่อยู่ครับอันตรายครับเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ นะคลิปที่สี่ก็คือ ขอคลิปสต็อกอะไหล่นะครับ
Oh yeah.
ถ้าข้อหนึ่งถึงสามดีหมดอะไรหมดนะฮะโอเคท่านมีชัยกว่าครึ่งแล้ว เราก็หันมาขอคลิปสต็อกอะไหล่อย่าไปขอภาพนิ่งนะฮะเพราะภาพนิ่งอาจจะมาจากยี่ห้ออื่นก็ได้เพราะเราไม่รู้นะฮะแต่ถ้าเป็นสต็อกอะไหล่ที่เป็นวิดีโอคลิปเลยอย่างนี้ชัดเจนครับให้เห็นว่ามีสต็อกอะไหล่แล้วก็มีช่าง service จริงๆนะครับเพราะว่าข้อนี้ส่วนใหญ่ก็คือที่จำเป็นต้องเปลี่ยนอีกข้อหนึ่งที่ที่เราพบเนี่ยนะครับก็คือไม่มีอะไหล่เราก็ไม่มีช่างดูแลหลังการขายนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเราไปได้วินที่มีแต่รับติดตั้งแต่ไม่รับสวิตอย่างนี้เราก็จะต้องวิ่งหาที่ซ่อมกันให้วุ่นวายซึ่งถ้าเราซื้อจากอีกที่หนึ่งไปซ่อมอีกที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรับกันครับท่านผู้ชมครับคราวนี้มาดูกันว่าทำไมลูกค้าเลือกใช้ Hi-Winch รุ่นนี้ครับ
Hi-Winch P S twelve thousand pounds heavy duty, the best choice for a standard the winch size. Easy various installation into the limited apace bumper. Our engineer designed for a normal battery, as low current motor maximum two hundred eighty amperes at full loaded. No load speed approximately at nine meters to ten meters minutes. You will feel best when you see on now one motor as well. Low currents and low temperature at full loaded as maximum two hundred eighty amp. Electrical safety. This application is so important on your winch and your vehicle. The motor approved C E certificate worldwide standard. And if you are looking at the carbon brushes, you can see at the high temperature plastic part, at the temperature working at more than one hundred eighty degree, this plastic will be twist or melt, then the carbon brush and be away from the rotor coil. This solution for your safety your motor when your winch is shorted circuit, then can't stop your winches. This so so important on your winches and your vehicle, both will not be burned anymore. The last thing on your safety on off-road trips, the winches brake also big problem when vehicles on hill slope. Your truck might be rolling down from the hill if your winch brake is not strong enough. Your winches must hold your truck on there, otherwise you might be rolling down from the hill slope. All our safety solution with seriously tested and continuously follow up more than twenty years and improved on this brake. We need your trips are on fun and safe. This is Hi-Winch Engineering Teams.
Finally, technical specifications.
six horsepower by one motor quality as high temperature, working, well low current, and high torque output. Maximum pull-in rate fourteen thousand pounds, as your high C, C, A, battery. No load speed at nine meters to ten meters. The breast cabin brushes with safety. Heavy-duty solenoid relay continued working at four hundred fifty amperes for thirty seconds. A standard winch sizes for more easy installation. Easy pull out your rope from the winch. For more details, please contact at line I D Rock Winch. Facebook Hi-Winch Parts. YouTube Hi-Winch H D T V. Or call me zero eight nine six six eight seven four six two.
ผู้ชมครับไอ้เจ้า Hi-Winch E เก้าพันห้า Fast เจ็ด นี่มันมี option แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มพละกำลัง สามารถที่อัปเกรดได้มากมายก่ายกองเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขยายโลใส่เชือก ห้าสิบ เมตร เพิ่มเป็น สอง มอเตอร์สำหรับเริ่มลุยหนักขึ้นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยว่ามันมีสเปคและรายละเอียดที่น่าสนใจตรงไหนบ้างครับ
Hi-Winch E nine thousand five hundred Fast seven very fast and more powerful. Perfectly on off-road trips and off-road competition. Technical specification. seven horsepower bout motor with high quality high torque output. No load speed at twenty-two meters per minute. Maximum pulling rate twelve thousand pounds at twelve volts D C. You will be feel be good the best winching very fast speed as well. The winch is bigger size comparing to standard winches for add more rope cable length.
Optional for more your requirement on off-road competition. Option one, the air clutch free spool controller for more and easy pull out your rope. Option to upgrade your winch size to replace fifty meters of synthetic rope. If you need more powerful on off-road competition, you can be upgraded from a single motor to twin motors. The pulling rate will be to more twenty thousand pounds. The maximum no-load speed will be fifty meters at twenty-four volts D C. All our completely designed by Hi-Winch Engineering team as our experience.